วันนี้มาอยู่กับเครื่อง Epson L นะครับ3216นะครับตัวนี้ถ้าเป็น3210จะเป็นสีดำ3216จะเป็นสีขาวนะครับลูกค้าใช้หมึกกันน้ำมานะครับ ใช้หมึกกันน้ำมาก็เลย ใช้งานไม่ได้หมึกไม่ออกนะครับพอหมึกไม่ออกเนี่ยนะครับลูกค้าเอาไปล้างนะครับหลายที่ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองมาล้างดูนะครับส่วนมากผมก็มองว่าถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้นานผมก็ว่ามันน่าจะเสียนะผมก็มองว่าผมก็น่าจะล้างไม่ได้เหมือนกันนะแต่ผมจะลองดูนะครับ เพราะหมึกพวกนี้มันเป็นหมึกเขาเรียกว่าเป็นหมึกน้ำมันนะครับ พอเราไม่ได้ใช้งานนานๆเราหมึกก็จะเสียนะครับพวกนี้หัวพิมพ์ก็จะเสียนะ ตรงนี้ไม่มีถาดด้านหลังมานะครับถาดมันน่าจะลูกค้าน่าจะถอดไว้หรือหักนะ เดี๋ยวจะลองปริ้นดูนะครับ ลูกค้าบอกว่ามันหมึกไม่ออกเนาะไม่ได้ใช้งานมา นานมากนะครับ เครื่องปริ้นนะยิ่งถ้าเป็นหมึกพวกนี้นะครับถ้าไม่ค่อยได้ใช้ผมบอกเลยว่ามัน มีโอกาสเสียสูงมากนะครับ เดี๋ยวเรา print test ดูก่อนนะครับดูว่ามันจะ มีปัญหาสีไหนบ้างนะครับหรือไม่ออกสักสีเลยนะครับ ตรวจสอบหัวพิมพ์ก็ปริ้นเช็คผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวดึงกระดาษดึงได้ปกตินะครับผมไม่ได้มีปัญหานะ ถ้าตันมากก็คงต้องแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งเลยนะครับ โอ้เห็นมาลักษณะเห็นออกมาแบบนี้แล้วก็ นี่ครับ ไม่ออกเลยนะเดี๋ยวผมจะลองล้างหัวพิมพ์ดูก่อนนะครับ ต้องบอกว่าอาการน่าเป็นห่วงอะนะตรงนี้ยกขึ้นได้นะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่ด้านหน้านะเพื่อนๆวันนั้นผมถอดออกเดี๋ยว เวลาถอดนะครับจะมีน็อตตัวนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วด้านบนหนึ่งตัวแล้วถอดก็ง้างๆนิดนึงนะครับเห็นไหมง้างตรงนี้ให้มันหลุดจากล็อกนะครับ เนี่ยครับสองฝั่งมันจะมีน็อตอยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวผมจะหาอะไรค้ำไว้ก่อนนะครับ ค่อยๆงัดนะเดี๋ยวหักนะ มันมีน็อตหนึ่งตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับในรูนี้หนึ่งตัวแล้วก็ถอดตรงนี้หนึ่งตัวนะผมถอดนะแต่ไม่รู้ว่ามันอาจจะมีวิธีถอดง่ายกว่านี้นะแต่ผมไม่รู้ว่าพี่ๆถอดวิธีไหนกันนะ จากนั้นผมจะเอาตัว สายหมึกทิ้งขึ้นมาก่อนนะครับ คือล้างเนี่ยผมจะเช็คดูก่อนว่าถ้าเราถอดออกมาล้างจะดูว่าหมึกมันดูดมาได้หรือเปล่านะครับผมก็จะต่อสายนะครับ ถ้าไม่มีสายก็ใช้สลิงดูดได้เลยนะครับแต่ผมจะใช้สายดูดนะ โอกาสใช้ได้ต้องบอกว่าน้อยนะส่วนตัวผมมองว่าน้อยเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าเอาไปซ่อมหลายที่แล้วครับแล้วก็มันไม่ได้ใช้งานมานานนะครับโอกาสใช้ได้นี่น้อยมากนะครับ หมึกดูดไม่มาเลยเห็นไหมครับ แต่จะพยายามล้างให้มันได้นะครับลูกค้าจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผม เดี๋ยวต้องถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าจะใช้หมึกแบบไหนนะเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์หนึ่งรอบหลังจากที่ผมดูดน้ำหมึกแล้วนะครับ สั่งคลีนนิ่งหัวพิมพ์หนึ่งรอบผ่านตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวรอให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเป็น test อีกรอบหนึ่งนะครับมาดูกันว่าจะใช้งานได้ไหมนะ มาดูกันหลังจากที่เราสั่งคลีนนิ่งหัวพิมพ์แล้วนะครับแล้วก็ล้างหัวพิมพ์ดูดน้ำหมึกดูดปั๊มอะไรเรียบร้อยแล้วมา print test ดูนะครับว่ามันจะดีขึ้นไหมนะครับจากของเก่าคือ อันนี้คือของเก่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่เราทำการล้างอะไรแล้วนะครับผมมันจะใช้งานได้ไหมนะ ได้เหมือนจะใช้ได้นะครับเนี่ย โหเกือบ 100% ครับขาดสีน้ำเงินนะครับ ขาดสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับที่ไม่ออกนะโอ้สีน้ำเงินสีเหลืองแห้งมากเลยนะครับตอนนี้ผมจะล้างหัวพิมพ์แช่ทิ้งไว้เลยนะปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องแล้วนะครับผมถ้าสำหรับของพี่ๆเองเนาะก็ถอดปลั๊กเลยนะกันมันช็อตนะครับแต่ผมก็จะ ทำการล้างนะหมุนเดือยด้านข้างมาหาตัวแบบนี้นะครับแล้วเดือยตรงนี้มันจะดีดลงนะครับผม แล้วเราจะขยับตัวตลับนี้ออกมาได้นะครับจากนั้นเราก็จะถอดนะครับผม เอ๊ะตัวนี้เหมือนกับ มันไม่มีน็อตเหรอผมก็เพิ่งเคยแกะเนี่ย สีที่มีปัญหาคือสีแดงสีน้ำเงินนะครับแดงกับน้ำเงิน น้ำเงินนะครับแล้วก็ สีแดงนะครับ สองสีที่มีปัญหานะครับผมจะทำการแช่น้ำยาทิ้งไว้ คืนนึงนะครับหรือวันหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับผมใช้น้ำยาแช่ทิ้งไว้คืนนึงเลยนะครับ นี่เป็นน้ำยาล้างหัวพิมพ์ถ้าใครสนใจก็สั่งมาได้นะที่ร้านมีขายนะ พอเราเสียบลงไปใช่ไหมครับเราก็ดัน นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับดันลงไปครับ สีน้ำเงินนี่ตันสีน้ำเงินนี่ตันมากเลยนะครับ เราค่อยดันนะครับค่อยดัน ถ้ามันตึงมือมากหรือมันดันไม่ลงไม่ต้องดันต่อนะครับเดี๋ยวหัวจะเสียนะครับเราดันแล้วผมจะแช่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับคืนนึงเลยนะ พรุ่งนี้เช้าค่อยว่ากันนะครับพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาเทสอีกรอบหนึ่งนะ นี่หลังจากที่ผมแช่หัวพิมพ์ไว้คืนนึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะดันน้ำยาออกให้หมดเลยนะครับผม สีน้ำเงินต้องบอกว่าตันมากนะ สีแดงก็ยังพอสีแดงยังพอใช้ได้ยังแบบล้างได้ดีนะแต่สีน้ำเงินต้องบอกว่าตันมากนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย ลูกค้าจะใช้หมึกของลูกค้าเติมเองนะครับต้องบอกว่าทางร้านนะครับไม่ได้ซีเรียสเนาะลูกค้าสามารถซื้อหมึกของลูกค้ามาให้ร้านนะครับเติมให้ก็ได้นะครับผมถ้าไม่ใช้หมึกของทางร้านเนาะแต่ก็คือทางร้านก็จะไม่รับประกันในเรื่องของหัวตรงหัวตันนะครับเพราะว่าเป็นหมึกของลูกค้าที่สั่งมาเองนะครับ นี่ต้องบอกว่าผมแช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้คืนนึงเลยนะครับประมาณ10 12 13 ชั่วโมงนะครับเพราะมันตันมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับว่า มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะล้างแท้งนี้นะครับแต่ตรงนี้ก็คือเราล้างหัวพิมพ์ก่อนนะครับแล้วก็จะ test ก่อนนะฮะว่าหัวมันออกหรือมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องล้างแท้งให้ลูกค้าด้วยนะครับก็ต้องเปลี่ยนน้ำหมึกเดี๋ยวรอลูกค้าสั่งน้ำหมึกมาให้นะครับ เดี๋ยวเราลองเป็นเทสดูนะครับหลังจากที่เราล้างหัวพิมพ์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาดูกันว่ามันจะ ใช้งานได้ไหมนะครับส่วนน้ำหมึกเดี๋ยวค่อยล้างให้ลูกค้าอีกทีนึงนะครับเพราะรอลูกค้าสั่งหมึกมาให้ก่อนนะครับ ผมมันตันมากอยู่นะ คือมันก็ยังขาดสีน้ำเงินนะครับ กับสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมต้องแช่หัวพิมพ์ไว้อีกนะครับผม ดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะ เพราะว่ามันขาดเยอะนะ เดี๋ยวจะทำการแช่หัวพิมพ์อีกรอบนะครับ ก็จะเป็นแช่สีเหลืองนะครับ กับสีน้ำเงินนะครับผม หลังจากที่ผมแช่หัวพิมพ์เป็นครั้งที่โอ้โหต้องบอกว่า 2-3 ครั้งแล้วนะครับ แช่หัวพิมพ์ทิ้งไว้ก็ถ้าไม่ออกก็คงต้องยอมแพ้แหละครับ เพราะว่าหัวพิมพ์มันไม่น่าจะไหวแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นหมึกกันน้ำอ่ะพอลูกค้าไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับ มันเป็นหมึกน้ำมันโอกาสเสียมันจะสูงนะครับ จากที่ไม่ออกเลยมันก็ใช้งานได้เกือบ 100% นะเนาะ ไม่งั้นก็คงต้องให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับผมคงต้องให้ลูกค้าเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะลอง print test ดูนะครับ ดูว่ามันจะพอที่จะใช้ได้บ้างไหมนะครับ ขาดสีน้ำเงินอยู่สีเดียวครับคราวนี้ เหลืองมา100แล้ว น้ำเงินก็ยังไม่100นะครับ น้ำเงินขาด1 2 3 4 5 6ขาดไป7จุดนะครับ ขาดไป7จุด ตัวนี้ก็คงต้องแจ้งลูกค้านะครับ ว่ามันไม่ได้ 100% เนาะแต่ลูกค้าเอาไปปริ้นรูปมันแทบไม่มีผลนะครับ เพราะว่าถ้าเราปริ้นรูปอ่ะ มันจะปริ้นละเอียดนะครับ เครื่องนี้ก็จะประมาณนี้แหละเพราะว่าไม่งั้นก็คงจะไม่ไหวแล้วแหละเพราะว่ามันก็สุดความสามารถของผมแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะว่าล้างมาหลายวันแล้ว 3-4 วันแล้วนะครับ จากที่มันไม่ออกสักสีเลยก็ได้ประมาณนี้แหละครับ